10 ไร่ 10 ไร่ 13 ไร่
สวัสดีครับ นี่มาดูทุ่งนา โอ้ ข้าวงาม ข้าวสุดจัด
เต็มเลย นี่แหละ
บิ้งใหญ่ๆ อยู่นะครับ แถวนี้บิ้งใหญ่อยู่ นี่ก็เริ่มตั้งท้อง เริ่มแตกหนึ่งๆ แล้วนี่ เริ่มจะแตกแล้ว นี่มันออกแล้วเตะ มันออกรวงแล้วนี่
ออกรวงแล้ว เริ่มออกแล้ว
เออ นี่มันตั้งท้องแล้วครับ พร้อมที่จะออกรวงแล้ว นี่น่าจะเกี่ยว กข 15 เสร็จก็ต่อเลย ยาวเลย นี่ข้าวเขาครับ ไม่มีสูงไม่มีต่ำครับ เสมอรึม ตรงนี้ก็ นี่เราก็เลาะมาดูครับ เลาะมาดูพื้นที่ พื้นที่ตรงนี้เราก็ไม่เคยมานะครับ แต่ว่า FC ก็นี่ ติดตามมาว่าให้มาลงให้หน่อย นี่ อยากเจอ 105 บ้าพลังของเรา นี่เจ้า 105 บ้าพลังนี่จะมาลุยโซนนี้หรือเปล่า จะมาสร้างผลงานในแถบนี้หรือเปล่านะครับ โซนนี้รถใหญ่นะครับ หมดสิทธิ์นะครับ เพราะว่าเคยมาจมอยู่นะครับ หมดค่าดึงค่าลากไปหลายหมื่น แล้วก็ 105 นะครับ โซนนี้ก็จะไม่ค่อยมีใครเขาเล่น เขาจะมีพวก 70 นะครับ ส่วนมากจะใช้ 70 แต่ของเราจะใช้เป็น 105 นี่จะมาลองดูนะครับ เขตนี้ดู แต่ข้าวเขานี่สุดจัดเลยครับนี่ แต่ข้าวแบบนี้ก็มันถามว่าเกี่ยวยากไหมครับ ข้าวแบบนี้ก็มันจะเกี่ยวง่ายอะ พวกข้าวหญ้าเยอะนะ ถ้าหญ้าเยอะมันจะเกี่ยวยากอยู่ แต่ถ้าข้าวแบบนี้ก็เกี่ยวไม่ค่อยยากหรอก นี่ คือสมน้ำสมเนื้อกันครับนี่ ราคาก็อยู่ที่ นี่ ประเดิมเริ่มต้นนะครับ 650 650 ถึง 700 800 นะครับ แล้วแต่จะว่ากันไปนะครับ อันนี้ก็นายหน้าก็รุ่นๆ กับเสี่ยคริสแล้วมั้ง หรือว่า นี่เราก็มาเลาะๆ ดูครับ เพิ่งมาถึงครับ ออกมา ไม่ค่อยมีหมู่บ้านนะครับ นี่ทุ่งนาหมดเลย นี่ แต่ถ้าเกี่ยวแล้วก็ขยับไปเป็นทีละทุ่งทุ่งทุ่งไป แบบว่าไม่ต้องย้ายรถนี่สบายอยู่นะ แบบค่ำไหนนอนนั่นเลยก็ได้นี่ เพราะว่าส่วนมากเราจะไม่ค่อยอยากเข้าบ้านหรอก ย้ายแต่ละทีมันก็ยากเนาะ เจ้า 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 นี่ ขยับไปเป็นโซน โซน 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 หมดโซนนี้ก็ขยับไปอีกโซนหนึ่ง เดี๋ยวจะมาลองดูสักหน่อยครับ ปีนี้ เพราะว่าบุรีรัมย์รู้สึกว่าปีนี้น่าจะไม่มีข้าวให้เกี่ยว มันแล้งจัด ฝนก็กระปิดกระปอยนะครับ
เก็บไว เก็บไว เก็บไว
นี่มาดูครับ สภาพข้าว โอ้ มัน
เขาบอกอยากได้รถใหญ่ 105 นี่ รถเล็กแกไม่เอา
เนี่ย
รถใหญ่ๆ เขาวิ่งหอบเข้าเลยนั่นป๋า ปีที่แล้วเขาถามหารถใหญ่มันไม่มี
เออ ไม่มีก็ดีแล้ว เรามาก็ของเฮาหมดเลยเนาะ
นี่ตรงเถียงนั่นก็ใช่นะป๋านะ ถ้าเราเกี่ยวทันเขาอะ เขามาบอก แต่ยังไง 105 เราก็สบายใจแล้วไง เพราะว่าวันหนึ่งเราเกี่ยว 60 ไร่เงี้ย มันแปลนเลยนะ
นั่นแหละ
มันแนมเห็นเลยนะมุมแบบ
โอ้ย ถ้ามันได้ลงเนี่ย สองคันเนี่ยมัน โอ้ ไป
ขออย่างเดียวอะ ไม่ย้ายอะ
ไม่ย้าย
เออ
ถ้าไม่ย้าย ได้ทั้งสองฝ่ายนะ
แกตัดสองรอบเลยเนี่ยป๋า
เนี่ย
ถ้าแกไม่ตัดอีกรอบนึง แกว่าข้าวนี่ล้มเลยเนี่ย เนี่ย แกบอกเมื่อกี้นี่
ตัดออก
ตัดออกนี่เห็นไหม เพราะข้าวแกเตี้ยกว่า
เออ นี่ครับ ทาง
นู่นตรงไปเลย
ตรงไป
ดูทางด้วยว่าจะเอาเทรลเลอร์เข้ามาจอดในนี้ก็ได้ แต่
นี่ทางก็จะเล็กหน่อยนะครับ แต่ว่าเราจะไม่เข้า เอาเทรลเลอร์จอดข้างนอก
105 มาได้บ่ไม่รู้นี่
ได้ 105 เข้าได้อยู่
105 กับป๋า 95 มันก็ไม่หนีกันเยอะนะ
เยอะ
อันนี้คือทางนะครับ ทาง แต่ข้าวเขาก็สุดจัดอยู่นะ
ปีนี้สุดจัดอยู่
สุดจัดเลย
เพราะว่าเขาหว่านถึงช่วงด้วย ปีที่แล้วซื้อกล้ามาดำหมดเยอะ
อันนี้ก็
ทางไหนพี่
ตรงไปเลย
นี่ก็จอดนี่ กระท่อมใคร เบาๆ ไม่ต้องนะ
เดินเกี่ยวอย่างเดียว
เดินเกี่ยวแถวเนี้ย มาได้ก็ได้เกี่ยว รู้จักกันหมดเลยแถวเนี้ย นาพี่น้องผมมีรถเกี่ยวเหมือนกัน เห็นญาติกัน
นี่
แต่แกก็ไม่ได้ว่าผมนะ ผมเอารถมาเกี่ยว
โอ้ อันนี้แม่น้ำหรืออะไร
เป็นหนอง เป็นหนอง
เป็นหนอง อ๋อ พ่อใหญ่ขยับหน่อย โอ้ย แคบเหมือนกันเนาะ
แคบ เทรลเลอร์เข้าไม่ได้ เข้าได้ตรงกลางพอดีเลย เพราะว่า
เข้าไม่ได้หรอก เทรลเลอร์ตัวบักเอฟเนาะ
มีแต่คันใหญ่ๆ เลย
แต่ว่าถ้าจอดข้างทางก็แอบๆ หน่อยด้วย เอากรวยเอาอะไรมาวางไว้หน่อย เพราะว่าปีที่แล้วมันมีพลาดนะป๋า
นั่นแหละ
เขาจอดรถขนข้าวไว้ เขามาตำเลย ตายคาที่เลย
นั่นแหละ อันตราย
ใช่
เราก็หาแต่มองเข้ามาจอดเลยเนาะ
ใช่ ได้เท่าไหนเท่านั้นแหละ
น้ำมันก็แถวนี้ก็รถดำขนข้าวเอาเข้ามาได้มั้งใช่ไหมล่ะ
นี่เลี้ยวซ้ายดูก็ได้นี่
เลี้ยวซ้าย
นี่ดูแค่นี้ก็ได้
ไหน
นี่ดูแค่นี้ก็ได้ปะ
ไอ้ทุ่งนี้ด้วยนี่
ใช่หมดเนี่ย ถ้ามาทันถ้าได้เกี่ยวได้เกี่ยวหมดเลยเพราะว่าปีที่แล้วเถียงนานี้ได้เกี่ยวลงไปหมดเลย
ไอ้ทางนี้ไม่ค่อยสูงเนาะ
ไม่ได้สูงข้าวไม่ค่อยสวยนะไม่ถึง
นี่ไอ้โซนนี้ไม่ค่อยจะไหนเมื่อกี้ไอ้ตรงนู้นเอาเลี้ยวไปนี่คืน
แต่มันมีแต่ข้าวเลยดิ เอ๊ะผม
นี่แบบนี้นี่เกี่ยวสนุกเลยนี่
เพราะว่าเดี๋ยวจะให้ยันมาลงฝั่งนี้แหละให้คูโบต้าลงฝั่งนี้
อ๋อ ให้ยันมาไปสูงๆ โลด
สูงๆ ก็ตรงนี้มันมีนาพี่น้องเขาเยอะ รถเกี่ยวเขาก็เยอะ
นะ
ยันมาเกี่ยวอยู่ตลอดทางเลยนะ ปีที่แล้วนี่ พวกเรามาจมกันอยู่นี่ ไอ้รถไม่แต่งเนาะ มันมาไม่ได้เนาะ
ไม่มีหมู่บ้านเลยครับ นี่มีแต่ทุ่งนา แต่ข้าวเขาก็ถือว่าโอเคเลย นี่ออกรวงมาก็เต็มเม็ดเต็มหน่วยเลยครับ นี่ ข้าวนี่เกี่ยวสนุกครับ นี่นาก็ถือว่าไม่เล็กนะ ใหญ่อยู่ นี่ถ้าได้ลงไปทุ่งทุ่งทุ่งกินไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ นี่ โอ้ เนี่ยค่ำไหนนอนนั่นได้เลย สบายๆ เลย แล้วก็ข้าวก็นายหน้าเขาก็พร้อมที่จะส่งเช้าเย็นเที่ยงนะครับ น่าจะได้มาครับ น่าจะได้มาสู้กันอยู่นี่แหละ เดี๋ยวเก็บจาก กข ฝั่งนู้นก่อน ส่วนข้าวเราที่อยู่ที่บ้านก็ไม่ยากหรอก เดี๋ยวรถพี่น้องเรามีก็ให้เขาเกี่ยวให้ เรามาหาประสบการณ์ข้างนอกเอาแล้วกัน ถ้าคือก็ เราก็จะมาโซนนี้ตลอด เพราะว่าแถวบ้านรถมันเยอะ นี่ที่รับซื้อข้าวก็ตรงนี้เลยครับนี่ โอ้ อันนี้เขามาเช่าบ่
ใช่ เขามาเช่า
โอ้ย เราไม่ได้มาเช่าซื้อเนาะตรงนี้
ซื้อไหวไหม ดูข้าวเขาดิ
ส่งให้เถ้าแก่เรา หรือว่าเขาจองไว้ทุกปีแล้ว
จองไว้ทุกปี
ฝั่งนู้นเหรอพี่
ฝั่งนู้นเหรอ ฝั่งนู้นเป็นรถใหญ่ ไม่เคยจอดสักที
ไหน ฝั่งเนี้ย
มีแต่รถเล็กเขากินนี่แหละ ใช่
เฮ้ย อ้าว ไอ้รถจอดอยู่ไหนล่ะ
อยู่ จอดอยู่นู่น
ต้องไปส่ง
หรือว่าจะขี่เข้าไปดูก่อนก็ได้
ไปทางไหนก่อน
ไปอ้อมดูในบ้านก็ได้ เขาออกมาส่งหรือว่ายังไง
ไปทางนี้ใช่ไหม
แล้วทางจะกลับบ้านนี่กลับฝั่งไหนได้ล่ะ
กลับนี่แหละ ออกทางบ้านผมนี่แหละ
นี่ ก็ไปนี่เลย เอามอไซค์แล้วก็ขี่นำไป เดี๋ยวผมจะขี่เลาะๆ ตามไปเรื่อยๆ อันนี้เรามาจากนี่เรามาแล้ว ไปทางนี้เลย
ฝั่งนั้นมีด้วยไหมพี่
ไม่มี มีแต่ข้างหลังนี่หมดเลย
มีแต่ฝั่งนี้
ทางนี้ยังไม่เคยก้าวก่ายสักที
อันนี้ก็ขึ้น
ไม่ได้เจาะลึก
ขึ้นลาดยาง
โอ้ ถ้าเจาะมันเจาะไม่ทันแล้วนะ ข้าวมันสูงหมดอะ รถนี่กำลังเริ่มมาเลยจากอุบลอะ
อุบลเขาเกี่ยวเสร็จนู่นแล้วก็มา
โอ้ ฝั่งนี้รถใหญ่ลง
รถใหญ่ลงฝั่งนี้ นี่
มันไม่จม ฝั่งนี้มันไม่จมบ่
มันไม่จม
อ้าว
มันเป็นดินทาง
เออ
แต่ว่าแปลก แต่ว่าถ้าตาเมื่อกี้แกอยู่นะ แกหางานให้ได้เยอะ ผมไปหาแกนี่
เนี่ย
แกก็ช่วยหา นี่แหละ
จอดนี่แหละ เดี๋ยวให้เขาไปเอารถก่อน
ใช่ นี่ทุ่งเนี่ย นี่ไง สาวดั้มซิ่งมาเกี่ยวข้าวโพดอยู่เนี่ย
ไหน
นี่อยู่ตรงเนี้ยที่เขาถมที่ขวามือ
อ๋อ เสี่ยดมอ่ะ
ใช่ เสี่ยดมอะ ถามดิ เสี่ยดมว่าอยากมาเกี่ยวบ้างนะฝั่งเนี้ย
<laughs> เอา ตามไป เอ๊ะ ยังเด็กอยู่เลยเนาะ ไป ยังหนุ่มยังแน่นอยู่
รุ่นกบนะ
เออ ไม่มีหมู่บ้านนะครับ แถวนี้มีแต่ทุ่งนา แบบนี้ก็พอลุ้นกันอยู่ นี่ไม่เหมือนไอ้ที่ไปอะไร ร้อยเอ็ด โอ้ย อันนู้นไม่มีทุ่งนาให้เกี่ยวเลย
แต่ทุ่งนาจริงๆ เลยตอนนี้
มีแต่ทุ่งนา ไม่เล็กไม่ใหญ่ แต่ว่าข้าวมันงามแค่นั้นแหละ ข้าวงี้แหละ มันคือเราเกี่ยวแล้วเจ้าของนาเขาจะไม่ค่อยหาเรื่องกับเราเท่าไหร่
เพราะเขาได้ข้าว
เออ เขาได้ เขาก็ เราก็ดีใจไป เรามันก็ต่างคนก็ต่างนี่ไป
ส่วนลดก็ไม่ค่อย
ส่วนลดก็ไม่ต้องมาแชร์กันเท่าไหร่ นี่
ถ้าว่าไม่ได้ข้าวมันก็ยัง
ถ้าไม่ได้ข้าวนี่แหละ
ซวยเลย
ไอ้ไหนก็จะสงสารชาวนา ไอ้ไหนก็ ไอ้เราก็ต้นทุนก็เยอะ เอา นี่เราก็ตามนายหน้า
มีแต่เพี้ยนเลย
อุ้ย ข้าวไม่มีหญ้าไม่มีอะไรเลยครับ นี่ อันนี้ก็เส้นหลักนะครับ ไปเส้นหลัก เดี๋ยวตามเขาไปดู
โอ้ เดี๋ยวไม่เห็นมีบ้านเลย สองข้างเลยนะ รถเราจะสู้ ถ้ารถเราสู้ไหวมันก็ได้งาน
อันนี้ก็อยู่ที่เรา นี่ ต้องเร่งรีบในการทำงาน ถ้าทุ่ม 2 ทุ่มจอดมันก็โอเคอยู่แล้ว มันจะได้พักไป
เขามาทำเสียไว้
เอา ฝากติดตามครับ เดี๋ยวก็นี่เริ่มออกรวงแล้ว อีกอาทิตย์หนึ่งก็เริ่มที่จะ
เล็มแล้ว
นี่เริ่มจะออก เพราะว่ามันตั้งท้องเต็มที่แล้ว ถ้าฝนไม่มาทำลายนะครับ หรือมาไอ้ตอนช่วงปลายๆ นี่ให้มันล้มนี่ก็
ตาย ล้มตายเหมือนกัน
ถ้าล้มก็ โอ้ งานหนักเหมือนกันนะ ข้าวนาอยู่นะ เอา ฝากติดตามครับ จะมูริจา ฝาก FC ครับ ติดตามด้วย สวัสดีครับ